ก็สวัสดีครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยว พามาชมเปตอง อันนี้นัดตัดบนใครชนะเข้ารอบไปเลยนะครับ รอบที่สองสนามที่สิบเอ็ดนะครับ ถ้าใครแพ้ก็ไปตัดล่างต่อประมาณนั้น
ดีมากเยี่ยม
มาดูครับ เข้ามาเปลี่ยนนะลุง บังต้องตีครับ กินเลยกินเลยพี่ตุ๊ บังลอยมาปั้งผิดแล้วประเดิมลูกแรก ตีลูกสองครับ ปั้ง เอาติดว่างั้น แต่เสียเปรียบลูกครับ
น่าจะปังแล้วเหลียว
ดูพี่แดงจะเข้าครับ
ดีแล้ว
มีมีปั่นไซส์ครับหลุด ไม่ออกครับ มีแต่ผมแหละจะเตะ มาดู พี่เขาจะเตะ พี่ไปต้องไหลเข้าฮะ สั่งตีเลยครับปั้ง ช็อตลูกตัวเองออก สีแดงต้องเข้าคุมครับลูกนี้เข้าคุมดีขนาดไหนไม่ได้
ได้นิ่งแล้วเข้าไป
ท่าทางจะไปเร็วครับ สองแต้มครับตอนนี้ คอมนี่คอม ตอนนี้ได้สองแต้มแล้วครับ
ตอนเช้ากินหนักครับ ตอนนั้นไม่กินแต่วันนี้กินวันนี้ใช้แรงเยอะ เลยได้ครับได้
สี่แต้มแล้วครับ หัวแรกนำไปสี่ศูนย์ครับ ป่านิพาพรขึ้นมาครับ โอ้เข้าไปตองดีด้วยครับลุง ดูลูกเข้าครับ ป้อง สวยเหมือนกัน
อืม
ดูลูกตีลูกนี้กันครับ ปั้ง ตรงมาก ป่านี้แม่วานจะเข้ามาอยู่ในโซนได้หรือไม่ หลุดเยอะเลย ไม่บีบเลย
ผมแม่เขาเล่นเล่นผมเห็นไหมผมบอกว่าถ้าพอมันระยะที่เราตีได้เราก็ตีตี
นิคมจะเข้ามาครับตรงนี้ โอ้ลากแก่นมากินเฉย
เห็นไหม เพราะเราระแวง พอระแวงเนี่ยพอระแวงปุ๊บเนี่ยจบเลย เข้าไปตีแน่
ตีออกปุ้งคู่ไปเราเข้าใหม่ได้ไม่ได้
ดูน้องเขาจะเข้ามาครับ ชอบเหมือนจะเปลี่ยนโอ้โหแรงไปนิดนึง ดูลูกตีลูกนี้ถ้าตีถูกได้เปรียบเยอะเลย ลอยสวยมากสองแต้มครับตีสวยมากลูกนี้
ไหนก็บอกว่าแกตีเพราะได้คืน
เหวี่ยงเรื่องมั่วเหวี่ยงไปโดน
เนี่ย
เมื่อคืนมันตกไงนี่ก็เลยมีแรงหน่อย ถ้าเมื่อคืนไม่ตกอยู่ดึกก็ไม่มีแรง
สองลูกนี้คุมดีมาก
เล่นเล่นซุ่มเล่นซุ่มเมื่อกี้ผมทำก็ท่วมไอ้ทำท่วมไอ้เขาเกมไปเมื่อกี้กลัวจะเหนื่อย
ลอยมาว่าขา
ไม่ตัดครับ
กลัวกลัวนะกลัวกลัวนั้นหน่วยเป็นลมอย่างเมื่อกี้เนี่ย
ดูบังจะตีหรือเข้า
เรือหลักสีไม่มีคู่เอาโสเล่น
เข้าครับลูกนี้ไม่ตี โอ้โห
ยัง
ถ้าแดก ถ้าแดกแรงกว่านี้เปลี่ยนชัวร์ไม่ต้องวัดยังพี่แดงเหลือสอง
ได้กินนิดนึงชื่นใจ โสมโสม
ตีไม่ได้คุมอย่างเดียวครับ
ที่นั่นลิโกมีโสมี
เออเห็นแล้วล่ะ
ชนชนเบาไปนิดหนึ่ง
ซื้อน้ำแข็ง น้ำ
เฮ้ยเอาแก้วไปอย่างเดียวดิน้ำแข็งก็ยังเหลือนั่นแหละ
เออน้ำแข็งกับซื้อแก้ว
แข็งเป็นก้อนเลย
เออไปป้าแล้ว พี่แดงเขี่ยจัน
เอาใครนำสี่ศูนย์เนี่ย
เขานำ
อยากให้
อยากให้
ลูกพี่แดงจะเข้าครับได้หนึ่งแต้มแล้วจะเคลียร์จันมาได้ไหมไม่ได้ได้หนึ่งอยู่ครับ ไม่กล้าตีครับ เคลียร์ได้ไหม สามสอง
แต้มเดียว
ลูกสามวัด
สามเลยลูก
ผมว่าสาม
สาม
คาใจก็แต่ละเม็ดนะครับ
โอ้เก่งมากนะแดง <laughs> ตรงนี้
ไม่ผมจากใจจริงผมจะลากแก่นไง
ตรงนี้มาได้ยังไงแน่นอนจริง
โอ้ลากแก่นก็รออยู่ลูก
อ๋อ
สามสามสาม
เออเราก็ว่าสามตั้งนานไม่ยอมรับ กลัวตลับเม็ด
โอ้ยมาแทง
คะแนนไล่มาสามต่อสี่ น้องเข้าดีมากเลย เข้าอยู่ในโซน
ชนะ
เปลี่ยนยากด้วย
สองจะได้ศรัทธาเนี่ย มีงานเลี้ยงมีสองไม่ต้องไปแจกเขาแล้ว
อีกแล้วครับไม่เปลี่ยนครับ บังจะตัดสินใจตีครับลูกนี้ ต้องโดนด้วยนะครับเขาวางลูกจอดนะครับเนี่ย คนละทิศละทางเลย ตีอีกลูกหนึ่ง จับ จอดแต่จอดห่างครับ ถ้าน้องเขาเข้าเปลี่ยนได้ก็ได้เปรียบลูกเยอะเลยรอบนี้ เปลี่ยนแน่ๆลูกมาอย่างนี้โอ้ยออกข้างเอ้ย
นิดเดียวนิดเดียว
ดูพี่แดงเข้ากันครับลูกนี้ พี่แดงเข้ามาเปลี่ยนครับ หัวอกเดียวกัน กลับเหรอ ร้อนมากครับ นิคมจะตีแล้วครับลูกนี้ เตรียมลอยลูกมาตี ไม่ตายครับ ต้องเข้าแล้วครับตอนนี้ ตอนนี้ภาพรต้องช่วยคุมแล้วครับ
ตีก็ได้ คุมสามอยู่ ตีก็ได้เข้าก็ได้ตามใจ
สั่งตีว่างั้นครับ นิคมโอ้เข้าครับ เข้าก็หลุดสิครับ อยู่พี่แดงเข้า
มาวันละลูกพอ
รอบหน้าก็เข้าลูกเดียวทิ้งลูกนึงได้แต้ม
ลูกรอบหน้าสองรอบเดี๋ยวไปสองลูกเดี๋ยวคอยดูนะ
ไม่ถ้าถ้าทิ้งลูกหนึ่งมันได้แต้ม
อ๋อ
อ่าได้หนึ่งแล้วครับ <laughs>
ติดหลายใบครับเข้าได้กันบ้าง
ดูตาหน่วยเข้าครับมือตีแม่นแม่นจะเข้าลูก อ่าสองครับ สามครับ นี่นับรอไม่ได้ได้สองครับ
มาก
ชมต่อครับอุ้ยเข้าดีด้วยลูกนี้
ไปนั่งผัดไทย
อ่าดูบังจะตีครับ อ้าวตีขยายโซนแค่นั้นไม่ตายครับ
เฮ้ยเฮ้ยระวังมันจะไหลทับเอานะ ตัวมันจะทับเอาลูกมันไม่แข็งแรงก็อย่าไปเล่นมัน
อ่าผ่าเข้ามา วักออก
มันไม่แข็งแรงอย่าไปเล่นมันลูกเดี๋ยวเดี๋ยวไล่ไหลลงมามันทับหัวแบนเลยนะ ต้องให้มันแข็งแรงนะถึงจะเล่นได้ไม่แข็งแรงอย่าเล่นนะลูก
ดูต่อครับ รอบสองครับ
โอเค
หลุดครับ มาอีกแล้วครับ ไปละ
มรณะบัตรเหรอ
นิคมต้องคุมอย่างเดียวครับตอนนี้ป๊อปเปลี่ยนด้วย ดูลุงหน่วยอย่าตีตาหน่วยอย่าตีครับลุงนี้ อ่าดูลูกตี
ที่มันอยู่ตรงนั้นมันก็ดีอยู่แล้วมันย้ายออกมาทำไมอ่ะ
ปัก ตีหวานครับ
ได้ได้ดีไม่เป็นไร
สั่งตีครับ สองใบเลยทิ้งสองใบลง
โอ้ที่ตารางไม่มีผิดเลย แล้วหน่วยเนี่ย
ขาหน้ามันหักกับลูกเล่นไม่ได้หรอกขาหน้าเห็นไหม ขาหน้ามันเอียงเนี่ยถ้ากิ้งลงมาแล้วคว่ำเลย
เอาอิฐมาตั้ง พระฉลาดเปลี่ยน
สวยงามมาก เยี่ยมเยี่ยม
เปลี่ยนบอดู
เสร็จ
ครับ
ร้านอยู่ไกลไหม
ไก่ อย่ามาหาเรื่องชัยนะไม่ไป แจงนี่ซื้อตะทอนเนี่ยหัวหัวมุมนี่ ตอนนี้พี่แดงต้องเข้าคุมนะครับ
ไม่เป็นไร
เปลี่ยน ไม่เปลี่ยนนะ ดูครับ แดงเข้ามาอีกลูกนึง โอ้ ได้หนึ่งแล้ว
อะไรนะ ต้อยกลับไปแล้ว ลุงต้อยกลับไปแล้ว
ลุงต้อยเหรอ ทำไมจะหาคู่เหรอ คู่กับลุงก็ได้นะ
ลุงมาไม่เล่นเหรอมาปาง
เห็นเขาขับพี่ลงบอกว่าขับมอเตอร์ไซค์ไปลงโทรโทรตามสิ
เขากลับเขากลับเขากลับ เขาบอกกลับ
อันนี้ถึงแยกแล้ว
ได้กี่แต้ม
แต้มเดียวห้าเท่า
อ่าดูครับ แต้มตอนนี้ห้าเท่าครับ ชอบ
สวยงาม
เข้าไปตั้งสวยครับ ตรงนี้บังต้องตี มา
มาครับลายเดิมลายเดิม
เปลี่ยน ปัก ตีจอดลูกนี้สวยครับ แต่ลูก เสียเปรียบครับ ดูลูกเข้าพี่แดงลูกนี้ พี่แดงเข้ามาชอบ หลุดนิดนึงครับ มาดูครับพี่แดงเข้ามาอีกลูกนึง ชบ มีตีเปลี่ยน ดูตาหน่วยจะตีครับ ตีเปลี่ยน ตรงเป๊ะ
เยี่ยมครับเยี่ยม ดีแล้ว
โหลดแล้วครับ ลูกนี้นิคมจะตี ผิดแล้วครับ ลูกนี้จะให้ตีรับสองจอดรับสามครับ ถ้าถูกรับสองแต้มทันที อ่าสองอยู่ดีครับ อ่าดูนะครับคะแนน ทีมกุ้งนางนำเจ็ดต่อห้าครับตอนนี้ ดูน้องเขาเข้าครับโอ้ยมาไปทางโน้นออกสนอออกสนอออกจริงด้วยเข้าครับ
นิดเดียวนิดเดียวไม่เป็นไรดีแล้ว
เข้าได้ไม่ได้ โอ้เข้าสวยด้วยลูกนี้
มองลูกเขาเป็นแก่นครับมองลูกเขาเป็นแก่น
เป็นมันมันมันนวดมันนะ
หืมใครนวด
ผมนี่แหละ
ดูน้องเข้ามาอีกลูกโอ้หลุดสองลูกเลยครับรอบ พี่แดงต้องเข้ามาครับลูกนี้ อืม ไปนั่งตากแดดกันอยู่นั่นแหละ โอ้พี่แดงก็หลุดครับ หลุดไม่อยู่ในโซนเลยรอบนี้น่าจะเสียแต้มเยอะด้วย หลุดหมดเลยพี่แดงหลุดหมดนะ รอบนี้จะได้กี่แต้มเนี่ย ถ้าหน่วยเข้ามาเปลี่ยนก็ โดนตีแน่ โอ้ลูกนี้ก็คมดีอยู่
ดีดีแล้วครับดีแล้วเข้ามาเลย
ดูนะหน่วยเข้ามาอีกลูกหนึ่ง
ดีครับสวย
โอ้หนึ่งกินหกเลยรอบนี้ ป้าจะเข้ามา เก็บคะแนนได้กี่แต้ม ชนะแล้วต้องตีสองลูกครับ
กินโสม เติมพลัง โอ้ บล็อกสวยนะสองลูกนะ
บังสั่งเข้าที่สามจะตีลูกที่สองครับ เอาสองแล้วไม่ได้ตีแบบนี้ เขาจะตีอยู่ดีครับ
เป็นเจ็ดเท่าแล้ว
ตอนนี้ได้สองตี บังจะตี
สองเป็นเจ็ดเท่า จะตี
หวังตีจอดครับความคิดคิดการไกลครับ แปะเออหนักกว่าเดิม ได้สองลูกจะได้กี่แต้มครับ ได้แล้วสอง ไม่ได้ครับไม่ตัด
มีช็อตเกม
<laughs>
มันเกมมันตรงกันนะ
ผู้ตีจริงด้วย ได้สองแต้ม ครับคะแนนไล่มาเจ็ดต่อเจ็ดแล้ว เอาหัวก้อยดูน้องเขาจะอยู่ในโซนดีขนาดไหนเปลี่ยนด้วยมั้ง ไม่เปลี่ยนครับ
ดีแล้วครับดี ข้างที่ลายลายเราอะสวยแล้วครับ ไม่ต้องน้ำหนักเอาลายอย่างเดียวครับ อืม
ถ้าชนนี้จะได้เปรียบเลยครับ ป๊อกเปลี่ยนด้วยครับ
เยี่ยมครับเยี่ยม
บังได้ออกมือก่อนแล้ว
ไปโดนแย่งหินเลยเข้าไป
ลูกล่างก็วางสวยครับ บังลอยมาป๊อกโอ้ ทีนี้จะออกคู่แล้วครับเป็นแบบนี้ ดูตาหน่วยลุงหน่วยจะตีครับออกคู่ไหมคู่ไหมออกลูกเดียวครับ ไม่ช็อตนะ แดงเข้ามา ชน เปลี่ยนครับ ปัก ตายครับ แดงเหลือลูกหนึ่ง ชึบ โอ้หลุดครับ ได้ลูกล่าง
จะได้ลูกบน
นิคมจะตีครับลูกนี้ ป๊อกอืมตีผิดครับ ป่าก็จะเข้ามา โอ้ นิดเดียว
ไม่มั่นใจก็เข้าชนเดี๋ยวนี้เสียอยู่นี่แล้ว ไม่มั่นใจก็เข้าชนอันนี้ก็เสียนี่อยู่แหละไม่เป็นไร
ตี ดูคมจะตีหรือเข้าดูนะ คมมา โอ้ชนสวยด้วยนะ
ตีเปลี่ยนลูกบอลของเราไม่เป็นไร
ตะนวยจะตีครับลูกนี้ปัก ไม่มีใครได้แต้ม
โอ้ไปไป
ดูนะครับ
ลงสมัครให้ทีมคนอ่อนๆได้
เวียนไปเวียนมาจะได้ค่า
ไม่ไม่เปลี่ยนครับฮะ ลงไว้ให้แล้วไม่ได้เกี่ยว
ทีมอะไรอ่ะสันสันบ้างเสื้อ
ขนาดตีตัวเองทั้งสี่ลูกนะพีเอส เออลูกคุมกันเนี่ยมันมันตีโดนลูกตัวเองหมดเลย <laughs> สี่ลูกอ่ะ รอบ เลยเสียเปรียบ เยอะเสียเปรียบใหญ่เลยอ่ะ
มันตีโดนตีโดนก็ดีแล้ว
ตีโดนเอามาต่อครับ
ให้หนูหลอกผ่านหนูไม่จุก ไม่ต้องกินเบียร์กินเหล้า
ยังจบยัง
สีแดงเปลี่ยนครับ
เก็บกดอยู่ช่วงนี้
เดี๋ยวจะเอาไปเป็นลูกสุดท้าย
คะแนนเจ็ดเท่าอยู่นะครับ เกมได้ทั้งสองฝั่งตอนนี้
แก่ไวนะ
บังต้องตีครับลูกนี้
หิวข้าวยัง หิวข้าวยัง
อ้าวบังลอยมา ปั้งข้ามหัวครับ ถ้าผิดอ้าวไม่กล้าตีต่อครับ
ไป
ดูป้า พาจะเข้าครับลูกนี้ แป๊บ หลุดน้อยหนึ่งครับ
ที่เกมศูนย์เลยครับ บางไม่กับปาตีติดติด
พังลอยลงมา ปัก ตอนนี้ลูกเสียเปรียบหนึ่งต่อสามครับ ถ้าพี่แดงเข้าเปลี่ยนนี่ถือว่าได้แต้มเลยครับตะหน่วยเหลือสองลูก นี่ครับ แวบโอ้ลูกนี้เด้งหินครับ ตอนนี้คุมคุมกี่ลูกบัง
จังหวะทำได้
มีลูกเดียวเหรอ
จังหวะพอ
โอ้ยลูกบนมันก็แพ้น้องสองลูก ถ้าตาหน่วยตีได้แต้มเยอะจะเข้าครับ โอ้ยหลุดเลยเลยเสียเปรียบเลย ถ้าตีทีแรกได้แต้มครับเพราะได้ตีรับสองตลอด ยา
โอเคครับโอเค
แค่ตรงอย่างเดียวแล้วสไลด์ก็ได้
อ่าดูนะครับถ้านิคมตีโดนจะได้แต้ม ไม่เกมครับ
เกมยังไงก็ไม่เกม ถือว่าคุม
ถ้าตาหน่วยตีเมื่อกี้ได้เปรียบเลยอ่ะโป้ยไม่โดนนะ โอ้โห ยังเหลืออีกลูกแล้ว มีอะไรด้วยโอ้โห แต้มเดียวครับ ครับคะแนนแปดต่อเจ็ดตอนนี้ ลุงมันมีร่มเหรอลุง ร่มไม่มีใบไม้มันกำลังหล่นด้วยครับ ตรงนี้ป้าผาก็เข้าดีดูน้องเขาจะอยู่ใน โซนได้ขนาดไหน กุ้งเข้ามา กรอบ ลูกนี้หลุดโซนนะครับ ดูนะครับมาอีกหนึ่งโอ้ลูกนี้หลุดสองแล้ว ลูกนี้จะตีอีน้อยหรือตีลูกครับ ตีน้อยหรือตีลูก ลูกครับ บล็อก ดูปานิพาเข้ามา ชาร์ปเปลี่ยนครับ ที่นี่เหลือพี่แดงแล้วแต่พี่แดงเข้าเปลี่ยนได้ก็ถือว่าประโยชน์ครับ เกือบ อู้ร้อนมาก อุณหภูมิตอนนี้สามสิบแปดองศานะครับดูจากโทรศัพท์อีกเครื่อง เป็นวันแรกที่ร้อนแบบขนาดโอ้พี่แดงเข้ามาจิ้มตัวเอง พรุ่งนี้ต้องช่วยกันเข้าอย่างเดียวครับ
อืม
สามสิบแปดองศาทำไมร้อนขนาดนี้
ไม่เป็นไรดีแล้วดีแล้วล่ะ หาจุดตกหน่อย จุดตกมันไม่ดี
อ่าดูครับ นันหน่วยเข้ามาโอ้ยหลุดแล้ว
ไม่ช่วยไม่ร้อน
ต้องเข้าเกมอย่างเดียวแล้ว แปดแล้วเก้าสิบสิบเอ็ดเหลืออีกสองลูกนะครับจะเกม จับ เข้าได้ลูกนี้จะเกมทันทีนะครับ ไม่เกมครับต้องถึงมือบัง ลูกเดียวถ้าไม่เกมสิบศูนย์เขาก็ไล่เกมกันได้นะครับ เกมงั้นครับ